สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast ค่ะ ในช่วงของ BrowseBook ในวันนี้นะคะ อิงก็มีหนังสือใหม่เลยนะคะ ก็ค่อนข้างใหม่แหละเนาะที่จะมาแนะนำกันนะคะ เป็นหนังสืออีกเล่มนึงนะคะ ที่เป็นผลงานของหนึ่งในกวีซีไรท์ของเรานะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าสีสุดท้ายของกลางคืน หรือว่า Monochromaticnight ค่ะ ผลงานจากคุณจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรค่ะ ผู้เขียนสิงโตนอกคอกนั่นเองค่ะ ก็สำหรับเล่มนี้นะคะ ที่อิงหยิบมาเนี่ยเพราะว่าอิงเองนะเคยอ่านงานเล่มสิงโตนอกคอกนะคะ ซึ่งเป็นผลงานซีไรต์เรื่องสั้นเนาะของนักเขียนคนนี้คุณจิดานันท์เนี่ยนะคะ คืออ่านแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจกับสิงโตนอกคอกมากเลยนะคะ พอรู้ว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นผลงานใหม่นะคะ อิงก็ตัดสินใจซื้อมาทันทีอย่างไม่ลังเลนะคะ คิดว่าจะต้องถูกจริตเราแล้วก็ได้อะไรที่เราแบบอยากจะได้อะเนาะเต็มๆจากนักเขียนคนนี้นะคะ อันนี้คือการโดนตกโดยชื่อนักเขียนล้วนๆค่ะ สำหรับภาพรวมนะคะของเล่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเนาะเพราะว่าเป็นนิยายที่ให้ความรู้สึกแปลกใหม่นะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมากด้วยนะคะ เล่มนี้นะคะเล่าถึงเรื่องราวของตัวละคร3ตัวค่ะเป็นมนุษย์นะคะที่ represent จากมุมมอง3มุมนะคะเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะคะที่แต่ละคนยืนอยู่คนละมุมเนาะแล้วก็ตัวละคร3คนนี้ค่ะค่อยๆถูกถักทอเข้าหากันอย่างแผ่วเบาค่อยๆนะคะร้อยเข้ามาหากันจนแทบไม่รู้สึกตัวเลยนะคะรู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวละครและเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยร้อยเรียงเข้าหากันจนเป็นเรื่องเดียวไปแล้วนะคะคือมีศิลปะในการเล่าที่ค่อนข้าง ดีมากแนบเนียน smooth มากค่ะ นิยายเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นนิยายเรื่องกระชับขนาดสั้นนะอิงใช้คำนี้เนาะ ก็เล่าถึงเรื่องราวของตัวละคร3ตัวอย่างที่บอกนะคะที่เป็นเสมือนตัวแทนจาก3มุม3มิติของคนที่มาจากที่ที่ต่างๆกันนะคะซึ่งแต่ละตัวนะคะก็โหยหาอะไรบางอย่างที่ทั้งมีความคล้ายแล้วก็ความต่างกันด้วยนะคะซึ่งในมุมของอิงนะคะอิงขออนุญาตตีความตามที่อิงเข้าใจว่าอาจจะพูดถึงเรื่องราวของ เพศสภาพของทั้ง3แบบนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายแล้วก็อีกหนึ่งเพศที่แตกต่างไปนะคะ ในเรื่องนะคะก็คือพูดถึงการตามหาตัวตนการพยายามทำตัวกลมกลืนให้เข้ากับสังคมนะคะแล้วก็การเรียนรู้เพื่อการเจริญเติบโตทางจิตใจและจิตวิญญาณของตัวละครทั้ง3ตัวด้วยนะคะ อย่างตัวละครตัวแรกนะคะก็คือเป็นเหมือนตัวแทนของคนที่มีชีวิตอยู่ในกรอบที่มิดชิดนะคะ อยากจะหาทางออกนอกกรอบนะคะตัวที่2เนี่ยเหมือนตัวที่อยู่นอกกรอบอยู่แล้วแต่กลับอยากจะเบลนตัวเองเนี่ย ให้เข้าไปอยู่ในกรอบเหมือนคนอื่นนะคะส่วนตัวละครสุดท้ายเนี่ยคือตัวละครที่ no สน no care ไม่ได้อยู่ในกรอบใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ออกนอกจักรวาลไปเลยเหมือนไม่มีกรอบใดๆในโลกนี้ของเขานะคะอย่างที่บอกว่านิยายเล่มนี้เนี่ยเป็นนิยายที่ค่อนข้างที่จะมี subtext นะคะหรือว่าความหมายใต้บรรทัดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะถ้าอ่านแบบไม่ได้คิดอะไรละเอียดนะคะก็สนุกดีแต่ถ้าอ่านไปคิดไปเนี่ยมันก็ได้หลายมุมมองที่ซับซ้อนเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะอีกเกร็ดหนึ่งที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาจริงๆเป็นนิยายที่ไม่ได้ยาวมากแต่ว่ามีส่วนที่ทำให้อิงอยากจะไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะก็คือเรื่องราวของการมัดชิบาริค่ะสิ่งที่อิงค้นคว้าเพิ่มเติมจากการอ่านเล่มนี้นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการมัดชิบาริเนี่ยเพราะว่าในเล่มนะคะมีการบรรยายถึงรูปแบบของการมัดการถูกมัดนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยอิงเข้าใจไปว่าการมัดชิบารินะคะเป็นหนึ่งในรูปแบบของรสนิยมทางเพศในแบบ BDSM หรือว่าการพันธนาการเนาะ แต่ในเรื่องนี้นะคะก็คือเขาก็เล่าในมุมมองอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะคือเขาก็ได้เล่าสะท้อนว่าการมัดชิบาริเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะหรือว่ามุมหนึ่งเนี่ยมันสามารถหมายถึงรูปแบบรสนิยมทางเพศ BDSM ก็ได้นะคะแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมโยงกับเซ็กส์เสมอไปนะคะชิบาริเนี่ยหมายถึงศาสตร์แห่งพันธนาการนะคะซึ่งก็มีอะไรมากกว่าการจะมาพูดถึงแค่ BDSM การรับบทผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำหรือการรับบทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเซ็กส์แบบที่เราเข้าใจแบบผิวเผินนะคะแต่ว่าการมัดชิบาริเนี่ยนะคะให้คุณค่าหลักๆในเรื่องของการสวมบทบาทเนาะมีการพูดถึงการพัฒนาการเพื่อการบำบัดนะคะแล้วก็นับว่าเป็นหนึ่งในการเยียวยารูปแบบหนึ่งที่มีผลกับ จิตวิทยาเนาะแล้วก็การมัดหรือการพัฒนาการนะคะเขาได้เปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับการที่เราถูกแขวนอยู่กลางอากาศนะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นการช่วยให้เราปลดปล่อยจิตใจปลดปล่อยความเครียดออกมาได้นะคะก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ใช้เพื่อการรักษาทางจิตบำบัดด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็เล่าว่าคนที่เป็นคนมัดหรือกับคนที่เป็นผู้ถูกมัดเนี่ยก็จะได้รับการเยียวยาทางจิตใจที่ต่างกันคนที่เป็นผู้มัดนะคะก็ช่วยเยียวยาในเรื่องของว่าถ้าเช่นเขาเนี่ยเคยอยู่ในกรอบสังคมมาตลอดนะคะการมัดก็เป็นตัวแทนอย่างหนึ่งของการควบคุมถ้าเขาเป็นคนที่ได้มัดคนอื่นบ้างนะคะก็จะได้ปลดปล่อยจิตใจส่วนที่เราอยากถือส่วนที่เป็นผู้ควบคุมกฎระเบียบบ้างนะคะส่วนคนที่เป็นผู้ถูกมัดนะคะมันช่วยในเรื่องของถ้าคนคนนั้นนะคะ เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบสังคมมาโดยตลอดนะคะการถูกมัดนะคะ ด้วยเชือกเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ความรู้สึกทาง physical หรือทางกายภาพเนี่ยให้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนมากกว่าการที่เขาถูกตีกรอบนะคะทำให้เขารู้สึกดีกว่าแล้วนาทีที่เขาถูกคลายเชือกอะค่ะคลายจากพันธนาการอะมันเป็นส่วนหนึ่งของการปลดปล่อยความรู้สึกว่าอ๋อ จากที่เราถูกมัดนะเราก็สามารถที่จะถูกคลายออกได้นะคะซึ่งสะท้อนถึงกรอบในสังคมที่วันนึงวันนี้เราต้องอยู่ในกรอบแต่ว่าวันนึงเราก็สามารถที่จะปลดพันธนาการจากตรงนี้ออกไปได้เช่นกันนะคะซึ่งอิงมองว่ามันเป็นเรื่องราวของความซับซ้อนนะคะทางจิตบำบัดมากเลยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่สนใจเนาะศึกษานะคะแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะ ก็ในส่วนของการมัดชิบาริเนี่ยนะคะอิงก็เชื่อว่านะคะหลายๆคนนะคะน่าจะอาจจะอยากลองนะคะอยากมีประสบการณ์นะคะกับการทำอะไรแบบนี้บ้างนะคะยังไงก็อยากให้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะมีการสอนเป็นคลาสที่เป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะคะเพราะว่าเขานับว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ใช้เพื่อรักษาทางจิตบำบัดด้วยนะคะใครที่อยากรู้อยากลองก็อยากให้ศึกษาข้อมูลดีๆแล้วก็คำนึงถึงเรื่องราวของความปลอดภัยของร่างกายเราเป็นหลักค่ะสำหรับโค้ดนะคะที่อิงนำมาฝากกันกับหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นโค้ดที่สะท้อนนะคะความเป็นตัวตนของตัวละครทั้ง3ตัวนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งนะคะก็จะสะท้อนความเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะได้อย่างชัดเจนนะคะ โค้ดนี้นะคะว่าไว้ดังนี้ค่ะเรื่องสุดท้ายที่ควรจะทำคือหลงรักปีศาจที่ตั้งใจมาหักอกเราแต่แรก บางทีมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างในความคิดของพวกเรานะคะกับประโยคนี้เพราะว่าอิงคิดว่าหลายๆคนนะคะก็ รู้นะว่าคนที่เข้ามาจีบเข้ามาชอบเราอ่ะอาจจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็รู้ด้วยว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องเสียใจเพราะเขาแต่มนุษย์เนาะมันก็อยากเล่นกับไฟใช่ไหม <laughs> เขาก็รู้อยู่เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบเป็นปีศาจอ่ะที่ตั้งใจจะเข้ามาหักอกเราแต่แรกแต่เราก็ยังหลงรักปีศาจใช่ไหมคะคือหนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกว่าสะท้อนเรื่องราวของตัวละคร3ตัวนะคะแล้วก็ ตัวละคร3ตัวนี้นะคะถ้าเล่าไปมากกว่านี้มันจะสปอยนะคะแต่อย่างที่บอกว่าตัวละคร3ตัวนี้ก็มีการพยายามที่จะต่อสู้กับจิตใจตัวเองอย่างมากนะคะที่จะทำให้ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องไปได้อะยังไงไปอ่านกันแล้วกันเนาะกับเล่มนี้นะคะสีสุดท้ายของกลางคืน Monochromaticnight ค่ะผลงานจากคุณจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรนะคะเป็นผู้เขียนหนังสือที่ได้รางวัลซีไรท์นะคะก็คือสิงโตนอกคอกนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะถ้าใครที่อยากจะแนะนำนะคะหนังสือหรือว่ามีคำติชมอะไรนะคะที่อยากจะพูดคุยกับอิงนะคะก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะในเพจของ Better Story Podcast นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม podcast ทุกช่องทางเลยค่ะนะคะอย่าลืมนะคะฝากไว้กับอีกหนึ่งช่อง YouTube ของอิงนะคะ Inky's Book Packer นะคะถ้าอยากเห็นอิงรีวิวหนังสือแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะคะก็สามารถเข้าไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ค่ะแล้วก็มีหนังสือดีๆอะไรนะคะหรือว่ามีคำแนะนำดีๆอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้อิงไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ